หมู่บ้านเขาเต่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โครงการพระราชดำริพัฒนาแหล่งน้ำแห่งนี้ มีเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ และการรุกล้ำของน้ำทะเลเข้าสู่พื้นที่การเกษตร ซึ่งนับเป็นโครงการจัดการแหล่งน้ำแห่งแรก
อาทิตย์หนึ่งก็มาสี่ห้ารอบได้ บางทีก็ได้เท่านี้บางทีก็ได้เยอะกว่านี้ครับ ตัวเล็กมั่งตัวใหญ่มั่งพศสองพันห้าร้อยหกพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนสร้างครับ
กว่าครึ่งศตวรรษที่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระอัจฉริยภาพด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ได้พระราชทานชี้แนะถึงแนวทางการจัดการทรัพยากรน้ำผ่านตามโครงการพระราชดำริเพื่อการศึกษา ป้องกัน แก้ไขปัญหา ตลอดถึงการฟื้นฟูและอื่นๆ ในเรื่องของทรัพยากรน้ำมาอย่างต่อเนื่อง
คำว่าบริหารจัดการน้ำก็คือการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะทำงานแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันต้องกำหนดเป็นรูปแบบของงานให้มันครบทั่วถ้วน
วันนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งภาครัฐและประชาชนเจ้าของพื้นที่ทั้ง ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำ ก็ย่อมตระหนักกันเป็นอย่างดีแล้วว่า อนาคตของประเทศไทยจะดีขึ้นได้ คือการจัดการทรัพยากรน้ำตามแนวทางในพระราชดำรินั้น คือการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน น้อมนำแนวพระราชดำรัสร่วมบริหารจัดการน้ำทั้งแผ่นดิน กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม